โอ้ยปอบเลยหนาบ มึงว่านี่ ถือ เขาอ่านประวัติมาที ไอ้ยันอ่านประวัติมาที
อย่างไรพูด
ไม่ยังขึ้นได้ไปรับยังหันมาทีนี่
โอ้ นั่น อิงแห้งมันบอกว่าให้
เออ เออ
ขอลาบอย่าข้างด้วย
เออ
ก็เลยเพื่อรับ
เออก็เลยเผลอหลับ โอ้คือได้ไอ้ไอ้นั่นเถอะวะ
อะไร
นี่แหละคือได้ไอ้ รถไม่เถอะวะ
โอ้ยเอาไว้ค่อยไว้โรงเรียน
อืมอืม สุก มาเบิ่งผู้บ่าวเพิ่นได้รถไหมนี่ เออมาเบิ่ง โอ้ยมาจากน้อยน้อยหลายเอ้ย
เห็นว่าไอ้มีเมียก็มาหาเนี่ย
เห็นว่าไอ้มีเมียมาหาแน่
นี่หลักคุยชิวหมาแตกก็จะไปชื่อ
เออ ได้ยินบ่ล่ะ มาหาเพิ่นแน่เพิ่นอยากเว้านำ
แล้วขาดใส่ก็หลอกเขาตัว
ฮะ เออ ตีกับตีแห้งหักตีแห้งแหน่เนาะ
อืม คุณเมื่อรถ
เอาสาวสุกแหม่ว่าสมจิตห้อยจิตถึงเนาะ
เอ้ย
เออ
มาหาผัวเขาดูสู
อีหลามาหาเพิ่นจังหน่อยแหน่
ลามาหาผัวเขา
โอ้หาบ่แม่นน้องดาวเนาะ
เออ
ด่าเลย คลิปไหนไงคลิปนั้นเนาะ
หาบ่แม่นน้องดาว
เออ เขาจิตฮอด
ผู้ใดกินฮอด
แอดดี้
โอ้ยหาบ่แม่นคนซื้อดาวเนาะ
โอ้ โอ้บ่แม่นคนซื้อดาว ไปใส่แล้ว
บาท
เขาว่าบ่มันคนซื้อดาวพนายสุกว่า อืม
บ่มีคนชื่อดาวไปอยู่ใกล้บ่ได้บ่
เออไกลว่าได้บ่
บ่ยันถึงมักกอก
กันย้อนบ่แม่นชื่อดาวแล้วกูกะว่ามึงนอนห้องไหนห้องอีดาวกูที่ตกกอกก็ย้อนไปชื่อแหละ
ก็มึงอย่าวนถามหาเขาก็แม่นบ่
อะไรนี่จะบาท
บื้ออะไรมึงว่า
อันนี้สองสี่ ห้า
คือตั้งใจมาตั้งใจมามา
สิบห้า
มามาหาผู้ใดมันเถอะ
ไปแค่มากินขนม
บ่แม่นดอก อย่าว่าตั้งใจมาหาสุขชัยพรเด้อ
เห็นว่าสุก
เออ
ไม่สุกก็ไม่เชี่ยว ได้แค่นั้นกู
สิซื้อยังล่ะซื้อได้
เออ
นี่คือชื่อนี่ก็เมียเขา
เว้ย
ว่าเขาถามไปอยู่ชื่อนะ
ไอ้สู้กันไอ้
พบว่า
ไอ้ส่วนมากมันสิมักเว้าถึงไอ้ดาวอ่ะสุ
เกิด
ฮะ
ส่วนมากเว้าถึงไอ้ดาวมันวะ
จากเลย
ว่าส่วนมากสิมักเว้าถึงไอ้ดาวมันว่าไอ้ไอ้ไอ้แอดดี้
พอดี ซาบา
โอ้โห
เออวื้อ
ไอ้คนมักใช้
โอ้ฮันฮันนี่เขาบ่ใส่คงเลย
เออ
ตา เอาสดๆเลยบ่
เออ
บ่ใช้ถุงขนมนะ
เออมาใส่ถุงเอาสดๆมึงคิดได้ไงวะแจ็คนี่ไหม มึงคิดได้ไงวะ
เอาเรื่องใจไม่การเมื่อกี้ก่อน
เขาแจ้
เฮ้ย ร้านนี้ไอ้อยู่มึงสองบาทมันแค่นี้
ยืมคือยืมมันวะ
เงิน
ผู้อยาก
ฮะ
ยืมคือยืมมันวะ
แค่นี้เออเนอะ
เนี่ยสองบาท
เออ
เออมึงขายไปแล้ว
โอ้ ย
มึงขายกี่บาท
สองบาท
ก็หายกันหมดแล้ว
เออ ไอ ไอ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 ้นี่ไอ้เก๋ไอ้แอดดี้นี่มักผู้ใดก็ มัก
เปล่า
ได้
เอา
มึงคิดก่อนเลยโยกมันกัน
เออมึงคิด
คิดก่อนคิดก่อน
ผีน้าพาบอกบ่ที
บอกกัน
แอดดี้มักผู้ใดก็สุก
หยุด
น้องดาว
กลับไปบอกกัน
กำลังไป มึงอันตรายหลาย
รอบข้างเลยบ้าน บ้านหลังนี้อันตรายรอบข้าง
ไปถามอายันบ่ถามอายันบ่ โอ้กูแต่ว่า เราจะบาทนี่
ท่านนึง
พันหนึ่ง โอ้ ชาติแลนกันได้ซ้ำไหนซ้ำไหนแลนกันได้ซ้ำไหน สวกเอาว่าสวกเอาจะขั้นบ่สุกขี้เป็นบ่
ใช่ครับ
อ่ะ
เอาจะขั้นบ่
โอ้ขี่บ่เป็น
เออ
นั้น
เป็นตาซ้อนท้ายดีเนาะ
โอ้พยากอดเอว
เออ
มารถเราก็เออกอด
ให้ยายแขกกอดโลด
อยาก ให้ผู้ใดก่อนอีกผู้หนึ่ง
ยายแขก
กับผู้ใดอีก
น้องดาวก็นั่งทางหน้า
ด่าลูกอ่ะ
เฮ้ย
นี่หรอก
โอ้ สองเดือนเท่าไหร่ไปที่นี่
อ่ะ
สองเดือนเท่าไหร่ สองเดือนเท่าไหร่
ก็ร้อย
เก้าร้อยหัวพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าร้อยไปที่อืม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 
เพื่อถึงว่ามีออกเงิน้
เออ โอ รถ เสียแบตเอา อืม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 
นี่มันยังแก
กุญแจ
นี่หมด
ที่หมด ตกเท่าไหร่ไปที่นี่ มันตกลายเป็นไง
เก้าพัน
เก้าพันโอ้พ่อซื้ออยู่
ก็เสียเรื่องนี้
โอ้หมอนี่ซื้อรถเล่นดีเนาะมึงเนาะ อืมอืม
พี่ได้พี่ด้านบ่
เออพี่ใดพี่นั่นเออ ไปไปไป
ครับ